สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบพ้อกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องในช่องน้าโย ชาแนลครับ ครับตอนนี้น้าโยอยู่ ฟาร์มแพะครับ อยู่อำเภอวังหินครับพี่น้อง บรรยากาศยามบ่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับ หญ้า สิแห้งแน่ครับพี่น้องเพราะว่า น้าโยบ่ได้ให้ ลุงเลาหดหรอกครับ ว่าสิปล่อยทิ้งแล้วก็สิปลูกใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้น้าโยสิมา ถ่ายทองอุไรให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครับ นี่กับบรรยากาศฟาร์มเนาะครับพี่น้อง ครับนี่คือลุงเพิ่นมุงสแลม อ่า มุงผาย่างครับ ไปให้แพะเช่าห่มครับ ครับพี่น้อง อากาศค่อนข้างที่ร้อนครับพี่น้อง แพะก็ร้อนก็มาเข้าห่มครับ เดี๋ยวนายโยสิเข้าไปถ่าย ในสนามให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ครับนี่ครับพี่น้อง ครับนี่ครับพี่น้อง แพะฟาร์มนายโยครับพี่น้อง สีครึมๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง น้าโยเขามาถ่ายในสนามครับ ว่าสิถ่ายใกล้ๆถ่ายบ่ค่อยได้ครับพี่น้องมันเป็นแพปล่อย บ่ค่อยได้จับบ่ค่อยได้ลูบเพิ่นก็สิแคะแน่ครับ ว่าสิถ่ายทองอุไรให้พี่ให้น้องมึง ใกล้ๆก็ถ่ายบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับกังหันหมุน เอื่อยๆครับ อีสานถ้าเพิ่นบักปินครับพี่น้อง ใบขะยอมอ่อนกำลัง อ่าปรุงครับพี่น้อง ปีนั้นหนูทองขาวครับมาเห็นห้างในกกขะยอม กาดใบขะยอม น้าโยจะหายหนูทองขาวแต่บ่กล้าขาเพิ่นครับพี่น้องปีนี้คือสิหนีเอาล่ะครับ นี่เพิ่น มาเซาโฮมแล้วครับพี่น้อง ทองอุไรเพิ่นก็ยังมี อ่า ร่องรอยของบาดแผลบริเวณหูเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ที่ถือมากัดแดนโดนครับพี่น้อง นี่ครับ ทองท่านกับทองแท้อยู่บ้านนิลากะ เพิ่นเกิดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเกิดอยู่ฟาร์มนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปให้อีหลา อ่า เอาไปอยู่เฮือนอีหลาให้บ่าวโทนเพิ่นเลี้ยงครับ โอ้นครับพี่น้อง ย่างไปแล้วครับพี่น้อง หญ้าแพงโกลานี่มันเพิ่งปลูกครั้งแรกครับพี่น้องดินมันสิบ่ทันดีปานใดครับ หน้าดินสิบ่ทันดีปานใด เดี๋ยวปลูกใหม่เทื่อต่อไปอ่ะคงสิงามกว่าเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ย่างไปใกล้แล้วครับ เอา ร่มหัวกุด น้อยๆ <laughs> เจ้าเหรอครับ ครับอ่า ถึงว่าสนามหญ้าสิแห้งแล้งครับแต่น้าโยก็มีหญ้าสำรองครับพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัวแล้วก็ให้แพะกินครับพี่น้อง นี่ครับ แนมไปเขียวๆนี่ครับคือหญ้า ที่ปลูกไว้ให้แพะให้งัวครับ เป็นหญ้าแพงโกลาครับหญ้าในครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ปล่อยให้เพิ่นอดครับก็เลี้ยงให้ดีที่สุดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนายโยสิพา พายางเข้ามาในบริเวณ สนามด้านบนครับพี่น้อง บ่ได้เข้าไปบ้านอีหลาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง โดยภาระหน้าที่ครับ ก็เลยบ่ได้เข้าไปดูปานใดครับพี่น้อง ต้นทองอุไรครับพี่น้อง มีแปดต้นตายไปต้นหนึ่งครับพี่น้อง ครับย่างเข้ามาทางในครับ หอนเฮือนหน่อยครับ บักยมกำลังเป็นหน่วยดกแห้งครับพี่น้อง มันงาสิหักบ่ครับขนาด อ่อนๆอยู่ มันบ่ทันใหญ่กัน งาอ่อนลงมาแห้งแล้วครับพี่น้องนี่ครับต้นบักยมครับ กับพี่น้อง ดกแห้งครับ บักยมสมครับพี่น้อง กับบริเวณฟาร์มครับพี่น้อง กลับเข้ามา ภายในครับพี่น้อง จามจุลีต้นสำสาครับกำลังหล่นใบครับพี่น้อง อืม ครับแต่ตารางเฮือนครับพี่น้อง หลานสาวนางเรียนอยู่ครับ ครับนี่ก็คือ อีกมุมหนึ่งของฟาร์มครับพี่น้อง บริเวณแปลงหญ้าอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าในครับพี่น้อง อ้อ ต้นบักนาวครับพี่น้อง แล้วก็มีสาครับสองหน่วยครับอยู่นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงปลาครับ ครับ บรรยากาศแชมป์ฟาร์มครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้อง อ่าติดติดตามแล้วก็มิ่มมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าโย ชาแนล นี่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ